สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์สุรชาติเกตประสิทธิ์ จากสาขาวิชาทัศนศิลป์ ภาควิชาศิลปะและการออกแบบ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำนิทรรศการซึ่งเป็นนิทรรศการศิลปะของผมแสดงเดี่ยวนะครับ ชื่อว่า วิจิตรศิลป์นิทรรศการ สามชุดผลงาน สร้างสรรค์ทัศนศิลป์กวี นิพนธ์ทรรศนะเมธี ร้อยกองวจี สุนทรียรสอลังการ ก็จะประกอบไปด้วยผลงานสร้างสรรค์ แบบวิจัยสร้างสรรค์ทัศนศิลป์กวีทัศน์3ชุดนะครับ ชุดที่1ก็คือ ชุดพุทธฉัพพรรณรังสีศิลปะนุปัสสนา ชุดที่2ก็คือ ชุดสังขารการปรุงแต่งอัตวิสัยวิปลาสของบุคคล สู่การสร้างสรรค์ทัศนศิลป์กวีทัศน์ ส่วนชุดที่3นั้นก็คือสังขารการปรุงแต่งประสบการณ์แห่งบุคคล ชุดที่3นี้ ผมได้รับรางวัล การวิจัยสร้างสรรค์ทุนศิลป์พีระศรี ครั้งที่ 19 ประจำปี 2562 ของ หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ผมก็เลยนำมาจัดนิทรรศการขึ้นแสดงเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้ให้แก่ บุคลากรคณาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรให้เห็นผลงานทั้ง3ชุด เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันครับว่าผลงานทั้ง3ชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีผลงานทั้งหมด 17 ชิ้นงานครับ ในนั้นก็จะมีรายละเอียดถึงทัศนศิลป์กวีทัศน์ที่ผมได้ สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นงานวิจัย แบบสร้างสรรค์นะครับ นี่ก็คืองาน 1 ชิ้นในจำนวนทั้งหมด 4 ชิ้นที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ก็ประกอบไปด้วยงานจิตรกรรม เขียนด้วยสีน้ำมันสีอะคริลิก และก็สีวัสดุอื่นๆมาผสมผสานกัน เป็นงานแบบกึ่งนามธรรม แล้วก็ รอบๆข้างนี้ก็จะมี ลายมือที่เขียนเป็นตัวอาลักษณ์แบบโบราณก็คือบทกวีกวีทัศน์ซึ่งผมแต่งเองเป็นบทกวีในลักษณะร้อยกองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาชมงานของผมนอกจากได้ดูภาพจิตรกรรม ซึ่งเป็นลักษณะมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวของผมแล้วก็ได้มีบทกวีประกอบด้วยเป็นการบูรณาการ ข้ามศาสตร์กันระหว่าง ทัศนศิลป์กับ กวีนิพนธ์นะครับ ลายมือก็เป็นลายมือของผมเขียนเอง และก็บทกวีก็กวีนิพนธ์นั้นก็แต่งเองครับ ส่วนเนื้อหาก็คือเกี่ยวกับเรื่อง จิตใจของมนุษย์ จิตใจนั้นคือธาตุรู้ที่เป็นนามธรรมหรือวิญญาณที่เป็นนามธรรมของคนเรา มันเป็นตัวรับรู้ เป็นตัวแสดงออก เป็นตัว ทำให้เกิด สติปัญญาต่างๆของคนเรา ผมก็ทำเป็นรูปภาพต่างๆ เช่นตาหูจมูก ลิ้นกายใจอยู่ในภาพผสมผสานกัน นะครับ ปรุงแต่งเป็น บุคลิกภาพเป็นประสบการณ์ของบุคคลครับมีทั้งหมดด้วยกัน4ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในจำนวน4ชิ้น ผมใช้เวลาทำ1ปี ที่เอามาแสดงก่อนในครั้งนี้ก็เพื่อ เป็นการนำเสนอผลงานวิชาการ ส่วนจริงๆแล้วจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งแสดงทั้ง4ชิ้น ในเดือนประมาณ พฤษภาคม หรือต้นเดือนมิถุนายน 2565 ปีหน้าที่หอศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระอีกครั้งหนึ่งครับที่กรุงเทพแต่โชคดีเป็นโอกาสดีที่นักศึกษานิสิตที่นี่ได้ดูก่อนผมนำมาเสนอก่อนครับอันนี้เป็นงานชุดที่1ของผมนะครับ ครับก็ขอพา ท่านผู้ชมมาชมผลงานต่อเนื่องจาก ชุดของทุนศิลป์พีระศรีนะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นการวิจัยสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์กวีทัศน์ชื่อชุดยาวสักนิดหนึ่งนะครับสังขารการปรุงแต่งอัตวิสัยวิปลาสของบุคคลสู่การสร้างสรรค์ทัศนศิลป์กวีทัศน์ งานวิจัยสร้างสรรค์ชุดนี้ ผมใช้ทุนส่วนตัวทำขึ้นนะครับประมาณ ผลงานก็ประมาณ9ชิ้น ทีนี้ลักษณะงานที่ผมทำนั้นประกอบไปด้วย 1 งานทัศนศิลป์เป็นงานจิตรกรรมเป็นจิตรกรรมที่เราเรียกว่าจิตรกรรมกลวิธีผสมผสานไม่ว่าจะเป็นการเขียนด้วยสีน้ำมันสีอะคริลิกหรือสีพาสเทลนะครับสีชอล์กน้ำมันรวมทั้งผมก็ใช้วัสดุสำเร็จรูปวัสดุเหลือใช้ก็คือเทปคาสเซ็ตแล้วก็เกี่ยวกับ แผ่นหน้าปกซีดีอะไรต่างๆซึ่งเทปคาสเซ็ตและเกี่ยวกับเพลงนี้ก็เป็นเพลงสากลเพลงร็อกหรือเพลงคลาสสิกของตะวันตกที่ผมชอบฟังมาตั้งแต่เป็น นักศึกษาคณะจิตรกรรมมหาลัยศิลปากรผมก็เก็บเอาไว้แล้วก็นำมา ประกอบกันขึ้นเป็นงานจิตรกรรมผสมกับการเขียนภาพเราเรียกว่า Combine Painting และก็แน่นอนครับผมก็จะอดไม่ได้ที่จะเอาบทกวีที่เป็น โครงฉัน กาบกรในเชิงฉันทลักษณ์ แล้วก็แต่งขึ้นมาด้วย ความคิดความอ่านจินตนาการของผมเองให้สอดคล้องกับภาพเขียนด้วยลายมือที่เป็นตัวอารักษ์แบบโบราณ ประยุกต์ลงไป ร่วมกับเป็นส่วนหนึ่งในผลงานนะครับก็จะเห็นว่าผลงานของผมนั้นก็จะเต็มไปด้วยความ เคลื่อนไหวสับสนโอลหม่าน แทนถึงความคิดจิตวิปลาสที่ผม หลงไหลชอบฟังเพลง แนวตะวันตกเพลงร็อกเพลงคลาสสิกหรือเพลงคันทรีอะไรต่างๆนึกว่ามันมีความไพเราะที่จริงมันก็ไพเราะจริงๆผมก็ถือว่าเป็นความรู้สึกวิปลาสคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง แล้วผมก็เอาวิกฤตนั้นมาเป็นโอกาสเอาความวิปลาสคลาดเคลื่อนที่เราเข้าใจในสมมุติเนี่ยเอามาวิปลาสเอามาพัฒนาให้เป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครับ วิกฤตให้เป็นโอกาสปรับวิปลาสให้เป็นการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์กวีทัศน์ครับ สำหรับผลงานภาพนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่อธิบายถึงเกี่ยวกับจิตความคิดวิปลาส แล้วก็เป็นลักษณะอัตวิสัยของบุคคลแปลงมาเป็นผลงานสร้างสรรค์ทัศนศิลป์กวีทัศน์นะครับในภาพนี้ก็เหมือนกันครับก็พัฒนาต่อมาก็จะเป็นภาพที่มีลักษณะค่อนข้างเป็นแนวยาวนะครับก็ประมาณ1เมตรคูณประมาณ2เมตร2เมตร75เซนนะประมาณนั้นนะครับผมก็ใช้ทั้งการเขียนภาพด้วยงานจิตรกรรมสีน้ำมันสีอะคริลิก แล้วก็มีวัสดุอย่างอื่นนะครับมีสีพาสเทลแล้วก็มี liquid paper ปากกาลบคำผิดเอามาประกอบด้วยที่ทำให้เกิดจุดการเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็มีเทปคาสเซ็ต มีรายละเอียดเพลง สมัยก่อนนะครับที่ผมฟังตั้งแต่ ยุค 70 80 นะครับก็เป็นดนตรีพวก progressive rock country rock แล้วก็เป็นพวกบลูพวกแจ๊สรวมทั้งเพลงคลาสสิกด้วยนะผมเก็บสะสมไว้ประมาณ 500 กว่าตลับเทปนะครับผมม้วนก็เอามาใช้ประกอบในการสร้างสรรค์งาน ให้เป็นการแสดงอัตลักษณ์ตัวตนของผม นะครับแล้วชุดพิเศษในงานชิ้นนี้สิ่งที่พิเศษก็คือว่าผมก็จะ ใครมาดูงานชิ้นนี้ก็จะมีการได้ยินเสียงเพลงซึ่งประกอบ ในการที่แสดงงานครั้งนี้ด้วยก็เป็นเพลงที่ผมชอบฟังปัจจุบันนี้เราก็ใช้วิธีโหลด MP3 ลงไปใน ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองฟังเพลงไปด้วยกันนะครับ แล้วผมก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทเพลงหรือว่าเกี่ยวกับ บทกวีในเสียงเพลงที่เขียนโดยคุณซีเล นะครับเป็นนักฟังเพลงแล้วก็หนังสือดนตรีวิวัฒน์ ให้ผู้ชมงานจะได้มาเปิดดูนะครับเป็นผลงานเขียนเกี่ยวกับเพลงตะวันตกเพลงสากลนะครับของคุณปานาพันธ์ประกอบเอาไว้ร่วมในผลงานชิ้นนี้ นะครับก็มี My Generation เป็นหนังสือเกี่ยวกับเพลง ตะวันตกปีประมาณ 70-80 ของคุณศรีลมเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวเพลงสากลประเภทต่างๆเพลงร็อกเพลงบลูเพลงคันทรีอะไรอย่างนี้ครับประกอบ ก็จะมีเสียงเพลงประกอบด้วยครับ ส่วนไอ้ตัวนี้หลายคนสงสัย อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของแม่ผมก็คือกระสวยเวลาทอผ้า นะครับผมเอามาจากบ้านหลังจากที่แม่เสียชีวิตแล้วก็เก็บมาเป็น ที่ระลึกแล้วผมก็เอามาใช้ประกอบเป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆว่าเป็นจุดกำเนิดของชีวิตผม ส่วนความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นลักษณะเสียงเพลงที่มันเคลื่อนไหวมันสับสนมันโอลหม่าน ให้ทั้งความสุขให้ทั้งความเพลิดเพลินและในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องแสดงถึงความวิปลาสคลาดเคลื่อนที่ผมเข้าใจว่าฟังเพลงแล้วมีความสุขที่จริงมันก็มีความสุขจริงๆครับ เป็นสุขวิปลาสครับ เรามาทำความเข้าใจ ในภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นหนึ่ง ชุดในผลงานสร้างสรรค์ ทั้ง3ชุดนะครับชุดนี้ก็ชื่อว่า ชุดพุทธฉัพพรรณรังสีศิลปะ นุปัสสนานั่นก็หมายความว่า ผมในฐานะที่เกิดมาเป็นคนพิษณุโลกก็ เกิดมาเราก็รู้จักนะครับพอรู้ความจำความได้ก็รู้จัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน พระพุทธปฏิมากรก็คือพระพุทธชินราชของเราที่วัดใหญ่นะครับผมก็เอาภาพของพระพุทธชินราชนั้น มาทำเป็น งานของผมนะครับโดยเว้นข้างในเป็นสีขาวแล้วก็มีซุ้มเรือนแก้วและส่วนสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงสีส้มสีขาวนี่คือสีฉัพพรรณรังสีที่ เป็นพระรัศมีแผ่ ออกมาจากพระองค์หรือพระวรากายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับผมก็ทำเป็นผลงานชุดนี้ขึ้นมาพร้อมกับเขียนบทกวีประกอบด้วยก็คือว่าข้าพเจ้าถวายชีวิต อินทรีย์กายจิตอุทิศพระรัตนตรัยขอพยันตรายหายไป สกลกายผ่องใสปัญญาสว่างใจพันเป็นผลงานทัศนศิลป์กวีทัศน์ในชุดพุทธฉัพพรรณรังสีศิลปะนุปัสสนานะครับ และผลงานชิ้นนี้ ผมก็ได้มอบ ให้กับมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งผมถือว่าเป็นสถานที่ มีประโยชน์นานับประการในการที่ผมได้ทำงานที่นี่ได้ใช้ชีวิตที่นี่ได้เจริญเติบโตได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้ที่นี่ก็มอบผลงานภาพนี้ให้กับ มหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อนำไปประดับเป็นตกแต่งในส่วนหนึ่งของหอประชุมใหม่ ในห้อง หอพระไตรปิฎกที่กำลังจัดสร้างอยู่นะครับ ก็เป็นผลงานพุทธฉัพพรรณรังสีศิลปะนุปัสสนาของผมครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาชมผลงานที่ผมแสดงทั้ง3ชุด ท่านมีความต้องการจะมาชมผลงานครับเราเปิดแสดงไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2565 หรือถ้ามาเป็นหมู่คณะต้องการอยากจะให้ผมมาอธิบายบรรยายในรายละเอียดต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรหรือเบอร์โทรศัพท์มาที่ผมโดยตรงก็ได้ 0816908981 ว่าต้องการมาชมเป็นหมู่คณะหรือจะให้ผมมาอธิบายผมก็สามารถที่จะมาอธิบายรายละเอียดให้กับทุกๆท่านได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในงานศิลปะชุดนี้นะครับครับสวัสดีครับ